โอเคนะครับทุกคนยินดีต้อนรับไปช่อง BANK BANK นะครับผมมาที่เกม Line Rangers นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมก็ได้เวลานะครับได้เปิดเกียร์คอลโบใหม่กันแล้วนะครับผมก็ เอาตามตรงในที่จริงในคลิปก่อนหน้านี้ ในช่องของผมคลิปก่อนหน้านี้ควรเป็นคลิปเปิด Ranger แต่ผมบอกไว้ก่อนว่า ไอ้คลิปเปิด Ranger ผมไฟล์มันเสียผมเปิดไปทั้งหมด340ใบอะโคตรเสียดายเลยอยากให้ทุกคนดูนะผมได้ไอ้ ยามาโตะตัวเดียวแบบโอ้โหโคตรแย่เลยผมจะเอาไทเจีย โคตรแย่เลยนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็มันเสียไปแล้วนะก็โอ้โหเสียดายเหมือนกัน340ใบนะผมเปิดไปนะ ก็เลยวันนี้ก็เลยโอเคงั้นเรามาเปิดเกียร์ดีกว่านะครับผม เดี๋ยวขอรับค่า F ก่อนนะครับผมมีตอนนี้อยู่ 1,800 B นะครับผมก็ จะเปิดทั้งหมด 3,000 B นะก็จะเปิดตรงนี้ก่อนตอนนี้ก่อน 1,800 B แล้วก็เปิดท้ายเดือนอีก 1,200 B นะครับผมก็จะได้กล่องการันตีนะ ก็เป้าหมายจะเป็น ชิ้นนี้หรือไม่ก็ชิ้นนี้นะครับผมซึ่ง7ดาวเนี่ยผมไม่ได้ต้องการอะไรขนาดนั้นนะก็ได้มาก็ไม่น่าได้ใช้นะ7ดาวนะครับผมขอนั้นขอ8ดาวละกันนะครับผมก็ เปิดเลยละกันนะครับผมมานะ ก็ค่อนข้าง เสียวอยู่เหมือนกันนะสำหรับการเปิดเกียร์เพราะว่าผมเป็นการเปิดแยกนะ มันไม่ได้เปิดทีเดียวนะโอกาสออกมันน้อยนะ โอเคครับมาอัพครั้งแรก โอเค โอ้ยถุงมือเซลลี่ ผมค่อนข้างไม่ชอบเลยนะถุงมือเซลลี่เนี่ยเพราะถ้ามาแล้วถ้าถุงมือเซลลี่มาเมื่อไหร่เนี่ย เท่ากับจบนะมาเราจะใช้สูตรกันบ้างรอบนี้ โอ้1ดาวล้วนเลยเหรอ โอ้โห1ดาวล้วน สูตรอันนี้คือสูตร โอเคเราล้างเกลือเสร็จปั๊บเรารีตู้หนึ่งครั้งมาเป็นสูตรแล้วก็ไปไล่ <laughs> สูตรอะไรวะ ก็จะเจอท้ายเดือนอีกที 1,200 บีนะครับผม นะ โอ้โหแกบี โอ้โหเหล้า อ๋อแบบนี้ หมดหวังเลยปะเนี่ย อาหาหมดจริงด้วย โอ้โห ก็ อย่างที่คิดไว้นะว่าเกลือจริงนะ อย่างที่คิดไว้นะทุกคนว่าผมว่าเกียร์รอบนี้ก็น่าจะเกลือนะเพราะว่า ยังไงดีอะ ขนาดค่า F ยังเกลือ ช่วงเวลานี้ช่วงเวลาเกลือหรือเปล่า นะ โป้ง โป้ง โอ้โห ไม่ต้องการ รู้ว่าแบบไอ้พวก7ดาวเรียวนาดเนี่ยผมไม่ต้องการเลยนะ แต่ถ้าเป็น8ดาวที่เป็นพวกแบบ อะไรนะไอ้ นาฬิกาเบนเทนอ่ะ อันนั้นอ่ะเอ้ยได้ นาฬิกาเบนเทนไม่ก็หมวกอ่ะ อันนั้นอ่ะโอเคผมจะโอเคให้อันนั้นอ่ะ โอ้โหค่า F ก็เกลือทุกคน เฮีย ตัวเราเกลือแล้วเกียร์เราจะเกลืออีกเหรอ เดือนนี้ผมจะซึมมากเลยทุกคนถ้าเกิดว่าตัวเกลือและเกียร์เกลืออีกอะ ผมจะซึมแบบโอ้โห เพราะตัวผมเกลือไปแล้วอะถ้าเกียร์ผมเกลืออีกนี่โอ้โห หนัก ผมบอกเลยว่าหนักรอบนี้ เล่นผมหนักอะ คือปกติผมเปิดตัวสมมติว่าผมเปิด ตัวเกลือเกียร์ผมก็จะพอได้มาบ้าง แล้วผมเปิดเกียร์ เกลือตัวผมก็จะ ได้ประมาณนั้นนะครับมันจะสลับกันแต่รอบนี้ถ้า คู่นี้ผมไม่ไหวจริงว่ะ โอ้โหทุกคน ไม่ออกเลย แบบนี้เหมือนได้หวังกล่องการันตีอ่ะ อีก800บี้ ขอสักชิ้นก่อน แล้วแบบท้ายเดือนแบบค่อยว่ากัน สักชิ้นก่อน นะ8ดาว8ดาว มาเถอะ8ดาว โอ้โห หนักจัด หนักจัด8ดาวไม่มา โอ้โห 3,000 บี้เรา หนัก โอ้โหโอ้โหค่า F คนดูผมเปิดค่า F อะสังเกตนะ โอ้ เฮ้ย มาแล้ว ยกเลื่อนหนึ่งครั้งแล้วก็ไปเลย มาต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว8ดาว ผมมีชิ้นใหม่ของดีตั้ง2ชิ้น จะไม่ให้เลยสักชิ้นมันก็ เกินไปนะถึงจะแค่1,800แล้ว ไอ้เฮียมาทำไม ไม่ได้ต้องการแล้วนะชิ้นนี้อ่ะ มันผมมีชิ้นอื่นอยู่แล้ว คือผมมีชิ้นอื่นอยู่แล้วทุกคน คือช่องกลางที่เป็นธาตุไฟแบบเนี้ยคือผมมีอยู่แล้วคือมันล้นอ่ะ คือทุกคนก็จะคำว่าล้นไหม มันไม่ได้ต้องการแล้ว มันดีไหมมันดีแต่ไม่ได้ต้องการแล้วโอ้โห มาแบบตรงตู้แต่มันไม่ได้มาเป็น8ดาวอ่ะ คือมาแบบตรงตู้แต่ไม่ใช่8ดาวมันก็แย่ มันก็แย่ถ้าไม่ใช่8ดาวอ่ะโอ้โหจบเลยแบบนี้ ก็ต้องนั่งเจออีกทีท้ายเดือนอ่ะ น่าเจออีกทีท้ายเดือนอ่ะ คือถามว่ามันเกลือไหมมันได้มาชิ้นหนึ่งมันก็ดูโอเคแต่ผมไม่ได้ต้องการอ่ะ คือช่องกลางผมมันมีเยอะแล้ว โอ้โหหนักเลย หนักเลย โอ้โหตัวก็เกลือเกียร์ก็โดนเล่น โอ้โห หมดคำจะพูด นี่ก็ไม่น่าได้ใช้นะน่าใส่P100นะ โอ้โหผมต้องการช่องหลังอะไม่ให้ชิ้นนี้มาโอ้ยกดผิดอีกแล้ว โอ้โหไม่ให้ชิ้นนี้มา แล้วแบบผม มีค่าแบบเนี้ยผมก็ยังไม่ได้ใช้อ่ะ เนี่ยผมมีชิ้นเนี้ยอยู่กับรีวายเนี่ยทีนี้ผมก็มีอยู่แล้วก็ พวกโล่จันทงจันทาพวกนี้ก็ตัดก็เดียวกันเลยนี่แค่มันคนละธาตุอย่างเงี้ยมัน ก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีอ่ะ ใช้ใครอ่ะผมอยากรู้ว่าใส่ใครอ่ะตัวเมตาตัวเนี้ย ไม่ได้ ใส่ไม่ได้ทีมผมใส่ไม่ได้ มันล้น นะก็ ไม่น่ามีอะไรมากนะคลิปวันนี้ก็น่าจะต้องมาแค่นี้แหละ นะครับผมมาเปิดเกียร์ให้ดูนะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับก็คลิปเปิดตัวก็ไฟล์เสียเปิดเกียร์น่ะ นึกว่าจะได้สักอันน่ะชิ้นนี้เนี่ยชิ้นเนี้ย นึกว่าจะมาสักอันแล้วก็เจอกันอีกทีท้ายเดือนนะครับผม 1,200 บีนะครับผมก็ จะมาให้สักชิ้นหรือเปล่าก่อนการันตีแล้วกล่องการันตีเนี่ยจะได้ไอ้พวกนี้หรือเปล่าอันนี้หรือว่า อันนี้อย่างเงี้ยก็จะได้หรือเปล่ามารอดูนะตอนท้ายเดือนนะคลิปวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ